โอเคก็กลับมาอัปเดตกันต่อแล้วนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำประจำนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมจัดกันหรือยังนะครับสำหรับเซตกระต่ายสี่สี่สี่นะครับผมหรือว่าเซตของไว้สี่สี่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราเอ่อจะต้องมีคนถามแน่นอนนะครับผมว่าพี่หมดเท่าไหร่หมดเยอะหรือเปล่าเกลือหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปตอนผมสุ่มไว้ให้เลยกันแล้วกันนะครับผมนี่ตอนผมสุ่มนะตาม step เลยคือรหัสผมเนี่ยอันแรกออกง่ายตลอดนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยต้องไปย่อยเอานะครับผมตาม step เลยคือของผมเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกตู้นะท่านผู้ชมก็ลองสังเกตของตัวเองดูนะครับผมว่าของผู้ชมเนี่ยมันเป็น step แบบ pattern เดิมๆทุกตู้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าลูกที่สามเนี่ยต้องมาลุ้นเอานะครับผมเพราะว่าเวลาย่อยไปเนี่ยมันมันไม่ค่อยออกนะครับผมมันไม่ค่อยออกต้องบอกเลยว่าอันที่สามเนี่ยออกยากพอสมควรนะฮะแต่ก็ไม่หวั่นนะครับผมก็สุ่มไปเรื่อยๆจนมันออกนั่นเองก็ได้มาในราคาที่ สามพันสี่สิบสาม เพชรนะครับผมจากจากที่สำรวจมานะครับผมก็คนหมดประมาณนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม สามพัน เพชรนี่คือน่าจะน้อยน้อยอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เติมจัดการนะครับผมก็เพจนี้เลยนะครับเพจ MARU SHOP นะครับเติมแล้วไม่มีดึงคืนไม่มีติดแดงแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายสามารถทักไปเติมกันได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับผมไม่ติดแดงต้องร้านนี้เลย MARU SHOP นะครับแล้วก็มีคนถามเข้ามาอีกแล้วนะครับผมว่าพี่มี ไอ ดี ขายไหมพี่รับซื้อ ไอ ดี ไหมนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่ได้รับนะครับผมแต่ว่าจะแนะนำไปที่เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปนะครับผมรับซื้อขาย ไอ ดี นะครับผมรับทุกแบบนะครับผมแล้วก็ใครซื้อ ไอ ดี เนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยเลยแล้วก็ใครทักไปแล้วเพจไม่ตอบเนี่ยก็มีเว็บด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ในคำอธิบายเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคแล้วก็สืบเนื่องกันมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมเราได้ดูเกี่ยวกับ Free Fire ที่มีการ collab กับดาบพิฆาตอสูรไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็นชุดทันจิโร่ชุดเนซึโกะนะครับผมชุดเซนิสึชุดเอ่ออิโนสุเกะนะครับหรือว่าจะเป็นเทนเยนหน้าต่างอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับผมบอกเลยว่าเป็นชุดเอฟเฟกต์ ทู ดี และสวยมากๆแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่านะครับผมจะมีเป็นตัวท่าทางนั่นเองนะครับผมท่าตัวนี้ก็เป็นของ เซนิสึนะครับผมนี่เป็นไงอย่างเท่เลยนะครับผมเป็นนี้เป็นตัวนี้เนี่ยเป็นท่ากดใช้นะครับผมแล้วก็มีท่านี้ด้วยนะครับของทันจิโร่หรือเปล่าตัวนี้น่าจะเป็นของทันจิโร่นะครับผมแล้วก็จะมีท่าของอิโนสุเกะด้วยนะครับซึ่งสามท่านี้เนี่ยจะเป็นท่ากดใช้ทั้งหมดนะครับผมผมดีใจมากๆเลยตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นแค่ท่าเปิดตัวของชุดนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นท่ากดใช้นั่นเองบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับผมการ collab ในรอบนี้นะโอ้โหดูดิท่านผู้ชมท่าแบบเท่มากๆนะครับผมแล้วก็นอกจากสามท่านี้นะครับผมยังมีท่าเปิดตัวด้วยนะครับผมก็คือจะเป็นท่าที่เราดูกันไปของชุดทันจิโร่เมื่อวานนี้เลยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นท่าเปิดตัวหรือว่าแอนิเมชันเปิดตัวของทันจิโร่นั่นเองนะครับนี่น่าสะสมมากๆนะครับตัวนี้โอ้โห ไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ย Free Fire X Demon Slayer เนี่ยจะต้องหมดสักกี่เพชรนะครับผมจะต้องดอง diamond กันไว้สักกี่พันนะครับแต่บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับรอบนี้นะก็น่าจะหมดแล้วนะครับผมสำหรับเซตเอ่อเซตที่มีการ collab กับดาบพิฆาตอสูรเนาะใครที่ไม่ไปดูชุดแยกชิ้นนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็ในวันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาดูคาตานะอัพแล้วก็กรอซ่าอัพเวลนะครับผมที่เราได้เคยพูดถึงรูปย่อมันไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวคาตานะเลยดีกว่านะครับผมคาตานะนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆนะครับเป็นคาตานะอัพเวล Inferno Shock ตัวนี้นะครับผมไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับผมดูสีซะก่อนนะครับเป็นคาตานะลักษณะเหมือนกับเอ่อยักษ์คาบุกินะครับแล้วก็มีไฟออกมาจากดาบคาตานะนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะว่า patch นี้นะครับผมคาตานะเนี่ยหรือว่าอาวุธระยะประชิดเนี่ยเวลาซ้ำศัตรูที่ล้มมันจะมีปุ่มให้กดนะครับแล้วพอกดแล้วเนี่ยของเจ้าตัวเนี่ย Inferno Inferno Shock นะครับผมหรือว่าคาตานะอัพตัวนี้เนี่ยเวลากดสังหารศัตรูที่ล้มอยู่มันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมคือแบบเท่แล้วก็อลังการมากๆนะครับผมโอ้โหเหมาะกับการทำคลิปมากนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราได้ดูกันไปนะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์กดเพื่อเปลี่ยนสีคาตานะนั่นเองนะครับผมจะมีเป็นไฟแล้วก็สายฟ้านะครับผมตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ตอนสังหารนั่นเองก็เหมือนกับมีมือแบบมาดึงเพลิงแบบจากนรกอะไรประมาณนี้เป็นกระจกเพลิงนะครับผมแล้วก็ดึงวิญญาณเนี่ยเข้าไปแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ตอนเอ่อเอฟเฟกต์ตอนฟันโดนนะครับเอฟเฟกต์ตอนฟันโดนก็จะมีเหมือนโดนแบบไฟอะไรประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์เวลาเราถือฟันนั่นเองนะครับผมซึ่งคาตานะตัวนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่มันมีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเวลาเราเนี่ยกดเปลี่ยนสีนะครับผมเอฟเฟกต์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยทุกอันเลยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็น คาตานะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมที่เป็นตัวสายฟ้านั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราสังหารเนี่ยก็จะเป็นการดึงวิญญาณแบบนี้นะครับผมสีก็จะมีการเปลี่ยนไปนะครับสีมันเหมือนกับไอตัวไอ้นี่เลยอะเหมือนกับตัว Hyper Book Galaxy เลยอะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับนี่ไอ้เหมือน เอ็ก เอ็ม แปด นะครับผมสีมันคล้ายๆ เอ็ก เอ็ม แปด เนาะเป็นการแบบดึงวิญญาณแบบเป็นสีเหลืองๆทองๆเป็นมือสีขาวนะครับแล้วก็การฟันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับลมนะครับผมเหมือนฟันเหมือนแบบเอฟเฟกเป็นเอฟเฟกลมอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เป็นการเอ่อเปลี่ยนเอฟเฟกนะครับผมเวลากดเปลี่ยนรูปลักษณ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกไปด้วยนั่นเองเอฟเฟกตอนฟันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคาตานะอัพเวลนะครับผมบอกเลยว่าชอบมากๆนะครับผมต้องมารอดูในเกมจริงๆนะว่าขั้นตอนการกด finish หรือว่ากดซ้ำศัตรูที่ล้มอยู่เนี่ยมันจะเท่แบบในรูปหรือเปล่านะครับผมดูการโปรโมทคือเท่มากๆนะเนี่ยอันนี้ดูครับเป็นการซ้ำศัตรูที่ล้มอยู่แบบนี้เลยนะครับผมสุดจริงๆนะครับผมคาตานะตัวนี้นะครับแล้วก็ถัดไปเลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของกรอซ่าอัพเวลกันบ้างนะครับผมกรอซ่าตัวนี้ก็เป็นเลเวลเจ็ดนะครับผมเพราะว่าตัวเลอ่าตัวเลเวลเจ็ดยังไม่เคยมาก็จะมีตัวเลเวลเจ็ดก่อนนั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นอ่าท่าเปิดตัวของเจ้าตัวปืนเลยนั่นเองนะครับผมเอฟเฟกจะเป็นเหมือนกับ Dream Graffiti นะครับผม Dream แบบนักพ่นสเปรย์อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวรูปลักษณ์ของปืนเลเวลหนึ่งนั่นเอง ค่าสถานะจะเป็นลั่นหนึ่ง damage หนึ่งแล้วก็เคลื่อนที่ลบสองนั่นเองนะครับผมนี่แถบสังหารนะครับผมเหมือนเป็นการแบบพ่นสเปรย์นะครับผมแล้วก็เป็นสัญลักษณ์กรอซ่าสีแดงด้วยนั่นเองนะครับนี่อันนี้จะเป็นจาก movement ลบสองนะครับผมความเร็วเคลื่อนที่ลบสองก็จะกลายเป็นลบหนึ่งในเลเวลที่สองนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบเวลาเราแบบถืออยู่เลยนะครับผมแล้วก็เลเวลที่สามเนี่ยจะเป็น New Look นะครับก็จะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปแบบนี้เลยนะครับมันไม่เหมือนปืนเลยตัวนี้มันเหมือนกับแบบพ่นสเปรย์ซะมากกว่านะครับตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์เวลาแบบยิงโดนนั่นเองนะครับก็จะเหมือนแบบสีเลอะออกมาอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ค่าสถานะเนี่ยจากลั่นหนึ่งก็จะเพิ่มเป็นลั่นสองนะครับอันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนสังหารได้นะครับผมสังเกตจะมีคำว่าบูมแล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกับวิญญาณแบบรูปวาดเนี่ยลอยออกมานั่นเองนะตัวนี้ก็เป็นปลายกระบอกปืนนะครับนี่เอฟเฟกต์ ทู ดี นะครับผมมีเส้นแบบเส้นรอบๆด้วยนะครับนี่เหมือนแบบเครื่องพ่นสเปรย์ซะมากกว่านะครับแล้วก็เลเวลหกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีการปลดล็อก ability พิเศษนะครับผมก็คือเมื่อเรามีเลือดมากกว่าศัตรูเนี่ยจะยิงแรงขึ้นนั่นเองนะครับนี่เป็นไงโอ้โหอย่างเท่นะผู้ชม คือสีมันสวยมากนะครับผมสีมันดูแบบ colorful มันดูแบบมันดูแบบเออสดใสนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นลุคสุดท้ายนะครับผมหรือว่า last look สำหรับตัวเลเวลที่ เจ็ด นั่นเองนะครับนี่มีควันออกมาด้วย เป็นเอฟเฟกต์ควันนะครับผมควันเหมือนกับในการ์ตูนเลยนั่นเองนะครับตัวนี้นะบอกเลยว่าเท่มากๆนะครับผมแล้วก็ จะมีเป็นท่ากดใช้เหมือนเดิมเลยนะครับผมสำหรับในเลเวลที่ เจ็ดสำหรับตัวกรอซ่าแบงพร็อพบัสเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นไงอย่างเท่ท่านผู้ชมคือมันเท่จริงๆนะครับดูท่านะนี่เป็นการแบบ ใส่ตัวข้างบนปืนไว้นะครับอย่างนี้เลยนะครับโอ้โหอย่างกับมาสค์ไรเดอร์นะฮะเหมือนแบบฉันแปลงร่างอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเหมือนกับการแปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์เลยนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวอย่างเท่นะครับตัวนี้ก็เป็นกรอซ่าอัพเลเวลเจ็ดแล้วก็คาตานะอัพเวลนั่นเองซึ่งคาตานะเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันจะมีกี่เลเวลนะครับผมแต่คาดว่าน่าจะเหมือนกับเจ้าตัวหมัดนะครับผมคาดว่านะน่าจะมีห้าเลเวลเหมือนกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ก็แล้วกันเหมือนเดิมนะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผมมีข่าวสารอะไรใหม่ๆจะรีบมาอัปเดตเลยไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายจุกรู
Middle.